แต่ก็ว่าอะไรอยู่
โอ้ตัดผ่าน
ตัดทำไม ด้านหน้าเหรอคะ
ใช่ จับแรงก็ไม่ได้เลย
อยากกินอะไรไหมคะเดี๋ยวหนูซื้อสเต็กซื้ออะไรไปฝากไหม
ไม่ครับ ต้องไปกินข้าวกันมา
พี่พี่ถามว่าครูตุ้ยเข้าใจภาษาวัยรุ่นอยู่ติ
มา ผมอัปเกรดแล้วครับทุกคน หือหัวตกสะเก็ด
อืมอย่าไปแกะนะ
ครับ
ผมเลือดออก
มือรูปไปเฉยมันก็เป็นก้อนออกมา
ไม่ปวด มันให้แค่ถึงที่เดียวแล้วไงตรงนี้กับแล้วนะ
ใกล้ถึงยังอ่ะ
หนูใกล้ถึงแล้วแต่รถมันติดแบบไม่ขยับเลยอะไม่ต่างจากใจกลางอโศกเลย
เพราะหน้าจอหนูใหญ่ๆนะ พี่อายคน
เอาอะไรคนทำ มาหน้าจอหนู
โอ้โหแล้วดูเราไม่มีฟิลเตอร์โอ้เสียง
ต้องไปอีกเยอะเหรอเต็ม
จะดูเราไม่มีฟิลเตอร์โอเค ขอลองน้ำจอใหญ่แทนได้ไหมในคนคอมเมนต์
ลายครับ
ดูตัวไอ้เนี่ยก็ได้ต่อครับ ตัวก็น่ารักเหมือนกัน
รถมันติดมากอ้วนดูแบบติดเลยอะ ไม่เป็นไรหรอกเขายังไม่ cancel โต๊ะเลยหรอก อีกห้านาที ก็โทรไปบอก
นัดกี่โมงอ่ะ
นัดไว้หกโมงค่ะแต่ว่าเขาให้ late ได้ถึงประมาณหกโมงยี่สิบ แต่ว่า
อีกกี่นาทีดู
มันนุ่นเดินลงรถไปไป บอกเขาไว้ก่อนว่าถึงแล้ว เดี๋ยวค่อยโทรบอกเขาก็ได้ ยังไม่หลุดหรอกนอกจากคน walk in ไปอะ
เป็นน้องมีน้ำเปล่าไว้
นี่ประตูรถไล่อยู่ รถสี่ก็มีเลย เออโคกก็มี
ออกมาเลย เป็นไงเดี๋ยวเปิดหน่อย
ใจใจอยู่กับป้าไหมไม่ครับใจไปกับหมามีเขา
ไปไหนคะ น้ำกำลังไปดินเนอร์กับน้องนุ่นค่ะส่วนเต้ยกำลังไปคุณผีสตูดิโอ
ไปอัดเพลงครับ
นี้แต่งหน้าสวยมากค่ะขอลุคนี้ทุกวัน
อะไรนะ เขาว่าอะไรนะ
น้ำหรือพี่เต้ยแต่งหน้า
น่ามากขอลุกนี้ดูก่อน
วันนี้หนูยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า
รอฟังเพลงนะครับครูได้เลยครับคุณจี
น้องไปกับใครคะ
ไปทำเพลงใหม่นะครับรอฟังด้วยนะครับ
เฮ้ยบอกว่า
อะไรนะ
แต่น้องนุ่นงอนไม่ไม่หันหรอก
ใครนะ
ถ้าถามว่าน้องน้ำไปไป ไหน
ครูไม่ไปหาเสียแล้วครับ ไปมาแล้ว
เพลงใหม่อ้วนอ๋อเพลงที่เพิ่งถ่าย เอ็ม วี ไปอะนะหรือว่าอีกเพลงที่หนู
อ๋อเพลงอะไรเหรอ เพลงอ่าโอป้าครับ แล้วก็จะทำสิ้นเดือนนี้ก็เพลงอ่า อะไรนะ ปากว่ารักแต่ใจก็ร้าย
หนูชอบมากทุกคน ยก
เมื่อก่อนนั้นเคยรักมากมายอะไรก็ดี แต่ตอนนี้ต้องหาวิธีเชื่อมความสัมพันธ์ ปากว่ารักแต่ใจก็ร้ายทำลายวันนั้น
บอกว่าอ้วน spoil เหรอคะ
ครับพี่น้ำ เอฟ ซี พี่เต้ยครับ ชื่อเบียร์สวัสดีครับน้องเบียร์ คุณเต้ยเหมือนเพลียมากพักผ่อนเยอะๆนะครับ ไม่ได้เพลียครับ ปกติกินข้าวอิ่มที่สุดกินข้าวอิ่มหรือว่าอะไรนะ
หน้าหรือเปล่า ที่รักไม่แต่งหน้าหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับ ถ้าทุกคนเห็นอยู่บนเวทีกับปกติคนละคนนะครับ บนเวทีแต่งหน้า ครับ ปกติไม่ได้แต่ง แต่งหน้าก็ไม่มีอะไรหรอก มีแค่ทาอะไรเขาเรียก คอนซีลเลอร์เหรออะไรนะ ไม่ใช่เรียกอะไรครับ
ค่ะอันนี้ cushion ป้าไม่หรือ
เออ cushion cushion
รอง cushion
รองพื้นนะทารองพื้น เดือนหน้าเจอกันที่ไหนครับ
หกแก๊สก็ได้
ไม่อยู่ใจไม่อยู่ครับ ใจไปกับมามี่ ส่วนเติมเต็มอยู่โชคชัยศรีครับ หาฉากหลังใส่เดี๋ยว โอเคหนูจะคุยกับพี่ไหมล่ะพี่จะได้ออก
เอาพี่พี่คอมเมนต์เหรอไม่ต้องไปฟังเขามาปั่นหนูอยากคุยกับอ้วน เนี่ยหนูก็จะลงแล้วคือค่ะ ใกล้ถึง ไม่มีวี่แววเลย
ไปอัดเพลงครับเพิ่มไปไหนเจอเด็กอย่างเจอเด็กแล้วครับ <laughs> เด็กไหนเด็กคาราโอเกะหรือเด็กไหน
เจอโลกก็บอกว่าเจอไม่เจอเด็ก
เออเจอรูปเจอรูปแล้วยังจะเจอเด็กเด็กไหน
คำถามน่าโดนมาก เดี๋ยวก็โดนเจอเด็ก
อ๋อ
ภาคใต้เดี๋ยวนี้ยังไม่มีครับ สวยมากแล้วเจอคนหล่อรวยทำไง กาแฟน้ำทิพย์สวยมากถ้าเจอคนหล่อรวยทำไง
หนูก็จะไม่มองหลับตา มากเพราะว่าหนูพอแล้ว
เธอยอมตาบอดเพื่อเราได้ไหม
<laughs> อ้วนยอมตาบอดเพื่อเพื่อหนูได้ไหมหนูจะพาอ้วนขึ้นเวทีแล้วก็พา
อะไรนะ
ไปนั่งร้องเพลง
สีนี่น่ารักดี
สาม
เออ
ม่วงแบบเปลือกมังคุด
ขอบคุณค่ะ
สีมังคุด ม่วงเปลือกมังคุด ไฟก็เป็นเหลืองๆ
จำพี่ปื้มได้ไหมน้ำ
ปลื้มไหม ปลื้มไหม
ใครครับ คุณตุ้ยมาหน้านี่ไหมเดี๋ยวต้องรอคิวก่อนครับว่าจะได้ไปไหมครับ
รถติดไหมพี่โทรคุย โทรคุยอะไร มา ไม่คุยอะไรไม่เปิดดู โทรไปก็ได้ว่ากำลังจะถึงแล้ว โทร
ที่ขับมีสองเหรอครับคืออย่างว่าที่ขับมีสอง
ช่วงตอนนี้ยังประมาณ
ขับรถครั้งแรกขับรถตอนกี่ขวบครับ
เจ็บ
ตาม
ครับ
สวย
โอ บี เอ็ม แซด โฟร์ ตัวเก่า
สวยเลยว่าคันลอยดี
เออส่งออกคลาสสิกเลย
น่ารักเลยคนครับโอ้ยประมาณรถ
ช่วยเต้ยแฟนเถอะ น้ำเสือมาถูกมากไลฟ์ไปขับรถไป
เออสวัสดีค่ะสับสน พอดีว่าจะ
เขาไม่ได้ขับรถ
ตอนนี้ไปตอนหกโมงเย็นนะคะแต่พอดีตอนนี้รถติดมากเลยค่ะตอนขอหลีกนิดนึงได้ไหมคะ
รถติดไฟแดง พี่ร้องเพลงแบบครับ
พี่บุกเป็น นุ่นค่ะ ค่ะ
พี่น้ำมีพวงมาลัย ครับเห็นข้าง หน้านี้น้ำมีพวงมาลัยครับมา
น่าจะประมาณ มันรถติดอยู่ด้านหน้าเลยค่ะน่าจะประมาณไม่เกินยี่สิบนาที ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ